นิทานสำหรับเด็ก เรื่อง
เจ้าด่างจอมตะกละ
เจ้าด่างเป็นสุนัขลายจุดที่มีนิสัยตะกละตะกลามมาก กินไม่ยอมหยุด และไม่คอยแบ่งให้เพื่อนๆกินเลย จนเพื่อนๆที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกัน ต่างพร้อมใจเรียกมันว่า
เจ้าด่างจอมตะกะ
เจ้าด่างจอมตะกะ
เฮ้ เจ้าด่างจอมตะกะ กินช้าๆก็ได้ ไม่มีใครมาแย่งเธอกินหรอกนะ
อย่ามายุ่งกับฉันนะเจ้าแมวน้อย เธอคอยจ้องจะกินขนมปังของฉันอยู่ละสิ นึกว่ารู้ไม่ทันหรือไงเชอะไม่มีทางหรอก ฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลยอ่ะอ่ะอ้าว
โอ้โห กินคำโตๆอย่างนั้นน่ะ ระวังเหอะเดี๋ยวก็ติดคอตายหรอก แล้วจะหาว่าแมวน้อยไม่เตือนไม่ได้นะ
นี่แมวน้อย กระต่ายว่าอย่าไปยุ่งกับเจ้าด่างจอมตะกละเลย ปล่อยให้มันกินจนท้องแตกตายไปคนเดียวเถอะ เราน่ะไปวิ่งเล่นกันที่สนามเด็กเล่นดีกว่า
อืมดีเหมือนกัน ไปกันเถอะกระต่าย นี่ ถ้าเธอเปลี่ยนใจก็รีบตามไปนะเจ้าด่าง
ตามสบายเหอะ นางกินขนมปังอย่างเนี้ยมีความสุขกว่าไปวิ่งเล่นตั้งเยอะ
งั้นก็ตามใจไปเถอะแมวน้อย
อืม ขนมปังเนี่ยอร่อยจริงๆเลย กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ อร่อยจริงๆเลยหม่ำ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 
โรงเรียนเลิกแล้วกลับบ้านกันดีกว่าแมวน้อย
ไปสิ เดี๋ยวขอฉันแวะไปชวงเจ้าด่างก่อนนะ จะได้กลับบ้านพร้อมๆกัน เจ้าด่าง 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 โรงเรียนเลิกแล้วนะ กลับบ้านกันเถอะ
เออเออไปไปสิ ฉันอิ่มพอดีเลยเออเอย
อ๋อหอเนี่ยเธอกินขนมปังกองโตเมื่อกี้นี่คนเดียวจนหมดเลยเหรอเจ้าด่าง
เรื่องจิ๊บจอยนะเอ้ยกระต่ายเออแหมทำเป็นตกใจไปได้
กินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย ฉันน่ะกินแค่สองชิ้นก็อิ่มแปร่แล้วล่ะ
แหมคุณกระต่าย เจ้าด่างก็กินอย่างนี้เป็นประจำแหละ ไม่งั้นนะใครๆเขาจะเรียกเจ้าด่างจอมตะกะหรอ
ช่างฉันเถอะนะทั้งแมวน้อยทั้งกระต่ายพูดมากจริงๆเลยอ่ะไปกลับบ้านกันเถอะป่านเนี้ยแม่ของฉันคงทำอาหารเย็นไว้รอแล้วล่ะ
ยังจะกลับไปกินอีกเหรอเนี่ย
นี่เธอยังจะกลับไปกินได้อีกเหรอ
ก็มันไม่เหมือนกันนี่ขนมปังที่กินเมื่อกี้เนี้ยมันเป็นอาหารว่างอะส่วนอาหารที่แม่ฉันเตรียมไว้ให้ก็เป็นอาหารเย็นไงล่ะไปเถอะพูดถึงอะก็เริ่มหิวอีกแล้วล่ะ
หิวเหรอ
หิวเหรอ
เจ้าด่างกระต่ายและแมวน้อยเดินกลับบ้านพร้อมๆกัน แต่ระหว่างทางที่เดินอยู่นั้น เจ้าด่างบังเอิญได้กลิ่นอะไรบางอย่างเข้า
เฮ้ยอืมเดี๋ยวก่อนนะฉันว่าฉันได้กลิ่นอะไรบางอย่างอยู่นะ
กลิ่นอะไรเหรอ
กลิ่นกลิ่นของกินน่ะ ฉันว่ามันอยู่แถวแถวนี้แหละ อืมหอมน่ากินจังนี่พวกเธอรอฉันแป๊บหนึ่งนะขอฉันหาที่มาของกลิ่นนี้ก่อน เอ๊ะ อยู่อยู่ที่ไหนนะ ใกล้ใกล้ๆนี้แหละทางไหนนะ รู้แล้วกลิ่นมันมาจากต้นไม้นี่นี่นา
ต้นไม้เนี่ยน่ะเหรอไม่มีทางหรอก
นี่ไงฉันเจอแล้วอะกระต่ายกับแมวน้อยมาดูนี่สิ
ในโพรงไม้เล็กๆเนี่ยนะเหรอ
ไหนขอฉันดูหน่อยสิ
เห็นไหมล่ะฉันบอกพวกเธอแล้วอะ โอ้โห ดูสิมีของกินเยอะแยะไปหมดเลยล่ะทั้งไก่ทอดขนมปังช็อกโกแลตโอ้โห แล้วดูขนมนี้สิน่ากินจังเลยฉันกินเลยดีกว่า
เดี๋ยวสิเจ้าด่างมันไม่ใช่ของพวกเรานะเดี๋ยวเจ้าของเขาก็ว่าหรอก
นั่นน่ะสิอย่ากินเลยนะแมวน้อยว่าเรากลับบ้านกันเถอะ
ไม่เห็นมีใครเขียนป้ายว่าเป็นเจ้าของเลยเพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าด่างแสนรู้อย่างฉันมาเห็นก่อนก็แสดงว่าของกินพวกนี้เป็นของฉันนะสิ
แต่ว่า
พวกเธอกลับบ้านไปก่อนเธอไปทั้งแมวน้อยทั้งกระต่ายนั่นแหละ
แต่โพรงไม้นั่นน่ะเล็กนิดเดียวเธอจะเข้าไปได้เหรอเจ้าด่าง
เล็กๆอย่างนี้สิดีฉันจะได้เข้าไปกินคนเดียวไม่มีใครเข้าไปแย่งพวกเธอกลับบ้านไปก่อนเถอะฉันจะเข้าไปกินเดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวสิเจ้าด่าง
อืม นอนก็อร่อยนี่ก็อร่อยอ่ะโว้ยมีความสุขจริงๆ
ฉันว่าปล่อยเขาเถอะเรากลับบ้านกันดีกว่าแมวน้อย
แต่ว่าฉันรู้สึกเป็นห่วงเจ้าด่างยังไงก็ไม่รู้นะคุณกระต่าย
ช่างเขาเถอะรีบกลับบ้านเถอะใกล้ค่ำแล้วนะเดี๋ยวเจ้าด่างกินอาหารจนหมดก็คงจะกลับบ้านเองนั่นแหละ
แล้วกระต่ายกับแมวน้อยก็เดินทางกลับบ้าน ปล่อยให้เจ้าด่างจอมตะกละก้มหน้าก้มตากินอาหารมากมายในพงไม้เล็กๆนั้น เพียงลำพัง
โอ้ยอิ่มจังเลย อืมแต่ไม่ได้เราหยุดกินไม่ได้ยังเหลืออีกตั้งเยอะแน่ขืนปล่อยทิ้งไว้อย่างเนี้ยมีหวังคนอื่นๆนะมาแย่งกินหมดแน่ๆโอ๊ย ช็อกโกแลตนั่นน่ากินจัง ลุงก็น่ากิน เอ้ยอืมเออเออเออ เออ อิ่มจังเลยโอ้โห ฉันไม่เคยรู้สึกอิ่มแล้วก็อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะเสียดายจังหมดซะละ โอ้ยหนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มจะหย่อนกลับบ้านไปนอนดีกว่า
เมื่อเจ้าด่างเริ่มขยับตัวออกจากโพรงไม้ ทันใดนั้น เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
โอ้ย อึบ อึบ เอิบโอ้ย โอ้ยถ้าทำไมฉันออกจากโพรงไม้นี้ไม่ได้อ่ะเอ้ย เอ้ย อึดอัดจังเลยอ่ะเอ้ยทำไมตอนเข้ามามันยังเข้ามาได้เลยอ่ะแล้วทำไมตอนออกมันออกไม่ได้อ่ะ หรือหรือว่าโพรงไม้มันเล็กลงอ่ะ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะอึบเออโอ้ยใครก็ได้ช่วยด่างด้วยโอ้ยเอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด่างด้วยอะด่างออกจากโพรงไม้นี้ไม่ได้อะช่วยด้วยอะเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
เจ้าด่างร้องเรียกขอความช่วยเหลืออยู่นาน กระต่ายและแมวน้อยได้ยินก็รีบมาดู
เกิดอะไรขึ้นเหรอเจ้าด่าง
เกิดอะไรขึ้นล่ะเจ้าด่าง
ไม่รู้สิพอฉันกินเสร็จนะตั้งท่านจะก้าวเท้าออกอ่ะมันก็ออกไม่ได้อย่างที่เห็นนี่แหละกระต่ายกับแมวน้อยช่วยฉันด้วยนะฉันรู้สึกว่าโพรงไม้มันเล็กลงนะ ฉันต้องอยู่ในโพรงไม้นี้จนตายแน่ๆเลยอะ
เจ้าด่างอย่าเพิ่งร้องไห้สิไหนขอฉันดูหน่อยสิ โอ้โห ทำไมท้องของเธอมันถึงได้ใหญ่โตอย่างนั้นล่ะเจ้าด่าง
นี่แล้วเธอกินของกินนั่นจนหมดเลยเหรอ
มันอร่อยนี่นา
ฉันรู้แล้วล่ะว่าทำไมเธอถึงได้ออกมาจากโพรงไม้นี้ไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าโพรงมันเล็กลงหรอกนะเจ้าด่างแต่ว่าท้องของเธอนั่นน่ะมันใหญ่ขึ้นต่างหากล่ะ พอเธอกินอาหารพวกนั้นเข้าไปในท้องของเธอจนหมดท้องของเธอก็เลยโตขึ้นโตขึ้นจนเหมือนกับแตงโมอย่างนี้ไง เนี่ยตอนเนี้ยท้องของเธอโตกว่าโพรงไม้นี่ซะอีกเธอก็เลยออกมาไม่ได้ไง
แล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะ แล้วพวกเธอช่วยฉันทีนะกระต่ายแมวน้อย
เอาละเอาละเดี๋ยวฉันสองคนจะช่วยกันดึงเธอออกมานะแต่ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าเอาละนะลองดูพร้อมหรือยังแมวน้อย
ฉันพร้อมแล้วล่ะคุณกระต่าย เอานะ หนึ่ง สอง สาม
เออ
โอ้ ยโอ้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 ยฉันเจ็บนะเบาๆหน่อยสิ
เอาอดทนหน่อยสิเอานะเอาเออเออ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยทำไมไม่ไม่ขยับเขยื้อนเลยเอา เออ
โอ้ย ไม่ไหวแล้วล่ะคุณกระต่ายโอ้ยแมวน้อยหมดแรงแล้ว
สงสัยพวกเราจะช่วยเธอไม่ได้แล้วล่ะเจ้าด่าง ก็ท้องของเธอน่ะใหญ่ออกอย่างนั้นน่ะดึงยังไงก็ไม่มีทางหลุดออกมาจากโพรงเล็กๆนี่ได้หรอกฮ่า
โอ้เอ้ยฉันไม่น่าจะกล้ากินเพลินจนปล่อยให้ท้องโตขนาดนี้เลยอ่ะ แล้วเนี่ยฉันจะทำยังไงดีอ่ะ ฉันง่วงนอนแล้วนะดูสิมือก็มือน่ากลัวจังอ่ะ
เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวฉันกับแมวน้อยจะอยู่เป็นเพื่อนเธอที่นี่เองฉันว่าพรุ่งนี้นะอาหารในท้องเธอก็คงจะย่อยแล้วท้องของเธอก็คงจะเล็กลงแล้วล่ะ แต่เธอต้องสัญญากับพวกฉันก่อนนะว่าจะไม่ตะกละแล้วก็ไม่กินเยอะจนเกินพอดีอย่างนี้อีก
ขอบใจเธอสองคนมากนะถึงเธอไม่บอกฉันก็ไม่กล้าตะกละกินเยอะอย่างนี้อีกแล้วล่ะ นี่เพราะความตะกละกินไม่รู้จักพอของฉันแท้ๆแล้วฉันสัญญาว่าต่อไปเนี้ยถ้าฉันมีของกินอะไรฉันจะแบ่งให้เพื่อนๆกินด้วยจริงๆนะ
เธอรู้ตัวอย่างนี้ก็ดีแล้วล่ะเจ้าด่าง นี่ยังดีนะที่เธอไม่กินจนท้องแตกตายไปซะก่อนน่ะ
ใช่เอาล่ะดึกแล้วนอนกันเถอะ
ขอบใจนะกระต่ายแมวน้อย
พอตื่นมาตอนเช้า ท้องของเจ้าด่างก็เล็กลงเท่าเดิม มันจึงมุดออกมาจากโพรงไม้ได้ มันดีใจมาก ขอบใจแมวน้อยและกระต่ายที่อยู่เป็นเพื่อนมัน และจากนั้นมาเจ้าด่างก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้จริงๆ มันไม่เป็นเจ้าด่างจอมตะกละอีกแล้ว และยังมีน้ำใจแบ่งปันของกินให้เพื่อนๆอีกด้วย